5 ข้อดีของการเป็นผู้หญิงโสด โดยเฉพาะข้อที่ 5 สำคัญที่สุด ฟังให้จบนะครับ ข้อที่ 1 ผู้หญิงโสดมีโอกาสหาเงิน และมีเงินใช้มากกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ข้อที่ 2 การเป็นผู้หญิงโสดจะช่วยให้เธอเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน หาเงินเก่ง พึ่งพาตัวเองได้ โดยไม่ต้องง้อใคร Yes! ข้อที่ 3 ผู้หญิงโสดจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ เลือกคบ เลือกคุย กับใครก็ได้ทั้งโลก ข้อที่ 4 ผู้หญิงโสดจะเป็นผู้หญิงที่สวย น่ารัก เพราะมีเวลาดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเอง ทำให้ตัวเองสวยอยู่ตลอดเวลา มีเวลามากกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว และข้อที่ 5 สำคัญที่สุด ผู้หญิงโสดจะเป็นผู้หญิงที่มีบุญ ไม่ต้องมารอลุ้นว่าใครจะนอกใจ ไม่มีผัว ไม่มีภาระ ไม่มีเวร ไม่มีกรรม อาจจะมีเหงาบ้าง แต่ก็สบายใจดี ไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องวุ่นวาย อยู่แบบสบายๆ